ดูวิธีทำหมูกรอบของเรานะ เราต้มเสร็จแล้ว แต่เราต้มไม่นานหรอกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมาจิ้ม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 เสร็จ พอเราจิ้มจิ้มเสร็จจิ้มจิ้มให้ทั่ว แล้วก็บาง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 เป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วค่อยเอาน้ำส้มสายชู ไปทาโรย ลูบๆ ให้มันแห้งหมาดสักพักหนึ่งค่อยไปทอด แต่ของเราทอดเป็นแผ่น แต่แผ่นไม่ใหญ่ แผ่นไม่ใหญ่ จะใช้นี่ก็ได้ใช้เบกกิ้งโซดาโรยก็ได้ เออ ลืมไปว่ามีเบกกิ้งโซดาโรย มันจะได้กรอบนานๆ เบกกิ้งโซดา ใช้ตัวเนี้ยเบกกิ้งโซดาโรยนิดๆ ไม่ต้องใส่เยอะ หมูจะได้กรอบนาน อืม จิ้มจิ้มทำ วันนี้ทำหกกิโลจ้ะ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการต่อไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที ใครที่สนใจเอาไปทำกินเองก็ได้นะจ๊ะ ไม่ห่วงจ้ะ